ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มาอยู่กันที่สาขา อำเภอกุมภวาปีนะครับ คันนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ คันนี้ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ไฟเกต ไฟเกตยังอยู่เยอะนะครับ พวกบูทพวกสลักแน่นดีอยู่นะครับ สึกไม่เยอะนะครับ สึกบ้างไม่เยอะ สีเดิมนะครับ ก็มีสีซีดบ้างนะครับ ชุดคันล่าง ยางหน้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังเหลือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถ รถแห้งพร้อมใช้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย สตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องสามสูบนะครับ อ่า โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เหมือน สามสิบสี่ ตัวเท่ากันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เร็วติดเร็วนะครับ ล้อ ล้อแน่นนะครับ ชุดโฟร์วิน ชุดโฟร์วินแน่นนะครับ คันนี้รถใช้งานมาไม่เยอะนะครับ รถเดิมๆ สวยๆ ลูกหมากดี ท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดนะครับตัวนี้ ดูฝั่ง ไฟหน้าติดนะครับ ฝั่งนี้ก็ตอนนี้หลวมเล็กน้อย ลูกปืนหลวมนิดหน่อยนะครับ แต่ชุดโฟร์วินแน่นนะครับเดี๋ยว หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมให้ง่าย เครื่องสตาร์ทติดง่าย กำลังดีอยู่ ลองวิ่งให้ดูนะครับ โอเค คันนี้นะครับคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด ราคา อุปกรณ์ด้านหน้าผันหลังเล่มทะเบียนมีครบนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตามสภาพนี้ก่อนครับ ตามสภาพนี้ก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ชุดของเครื่องของไฮรั่วซึมไม่มีนะครับ สีเดิมๆนะครับ คันต่อไปจะเป็นอิสกินะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับ ห้าสิบสี่แรงม้านะครับ จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ คันนี้เซ็ตพร้อมใช้เปลี่ยนยางหน้าให้คู่หนึ่งนะครับ สามแสนสี่หมื่น ห้าพัน บาทนะครับ ไฮดรอลิกเร็วนะครับ ปกตินะครับ ราคา เก็บสภาพเก็บรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ เครื่องเกียร์ดีนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ ลองวิ่งให้ดูนะครับ เกียร์เป็นแปด อันนี้แรงๆเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ สามแสนสี่หมื่น ห้าพัน บาทนะครับ อ่า อันนี้ก็จัดโปรโมชั่นลดหนึ่งหมื่นนะครับ เหลือ สามแสนสาม หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนโอนครบนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหลังก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาลดแล้ว มี สี่ศูนย์สอง คันนะครับ คันนี้ รถปี หกห้า นะครับ คันนี้ ดูราคาก่อนนะครับ <laughs> จำราคาไม่ได้ รถจดทะเบียนปี หกห้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ สองชิ้นนะครับ ด้านหน้าผันหลังเป็นผันใหม่นะครับ ไปยี่สิบสอง ตาเพชร คันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้รถ ปีคันนี้สวยๆนะครับ คันนี้สวยเลยนะครับ ใช้งาน นิดเดียวนะครับ รถจอดไม่ได้ใช้งานนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้สภาพป้ายแดง ราคา สี่แสน สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้นะครับ ราคาต่อรองได้ อุปกรณ์ผ่านหลัง ใหม่เหมือนกันนะครับ คัน สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยางหน้าประมาณแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เนี่ย อ่าผ่านให้เป็นผันใหม่ด้วยนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ จดทะเบียนปี ห้าแปด ครับคันนี้ อันนี้จะเป็นสาขากุมภวาปีนะครับ ติดถนนใหญ่เส้นอำเภอกุมภวาปี ออกไปทางอุดรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอ ออกไปทางอุดรนะครับ ประมาณ สามกิโลนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ สาขากุมภวาปี ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ